สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้แม่ปานจะพามาใส่ปุ๋ยบอนสีนะคะสำหรับคนที่รักบอนสีนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะ หาได้ในครัวเรือนบ้านเราเองนะคะคุณผู้ชมง่ายๆนิดเดียวเองเดี๋ยวไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรนะคะ ไปดูได้เลย ค่ะคุณผู้ชมก็จะมีสิ่งนี้สิ่งเดียวนะคะทำให้ แตกใบแตกก้านนะคะเร่งรากด้วยนะคะระเบิดรากระเบิดรากให้รากฝอยเยอะค่ะคุณผู้ชมแข็งแรงด้วยนะคะ ให้ใบใหญ่ลำต้นแข็งแรงนะคะ นี่ค่ะเห็นไหมคะบอนสีของเรา เขา ใบเขาก็จะสีสวยสดนะคะต้นก็จะแข็งนะคะ แข็งแรง กวนกวนอิม เมื่อเมื่อวันเมื่อวันสองวันที่แล้วแม่ปานใส่ผงชูรสลองดูนะแต่ก่อนลำต้นเขาจะล้มหมดเลยนะคะไม่ชูตั้งแบบนี้นะคะเห็นไหมพอแม่ปานใส่ได้วันเดียวนะคะลำต้นชูตั้งขึ้นใบก็จะเริ่มใหญ่เลยนะคะ คุณผู้ชมก็ลองเอาไปทำดูนะคะได้ผลจริงนะนี่ค่ะแม่ปานทดลองแล้วใบก็เริ่มจะใหญ่แล้วนะคะ แค่ไม่กี่วันต้นก็แข็งด้วยนะคะ ดีมากๆเลยนะคะและวันนี้ก็จะมาใส่นี่ค่ะเห็นไหมคะ จะใส่สำหรับคนที่รักการปลูก บอนสีนะ แม่ปานก็จะใส่ประมาณครึ่งช้อนนะคะ โรย ต้นกระถางละครึ่งช้อนชานะคะประมาณนี้ค่ะ แม่ปานก็จะโรยเลยนะคะ โรยบางๆค่ะ รอบๆเลย โรยรอบๆนะคะ ใบเขาก็จะใหญ่ลำต้นก็จะแข็งด้วยนะคะ ใส่ต้นนี้ด้วยนะคะ โรยเลย ฮกหลงของเราด้วยนะคะ คนไหนที่เขารักบอนสีเขาจะรู้นะคะ วิธีการรักษา ต้นบอนสีนะคะ ใช้ดีมากๆเลยนะคะผงชูรสค่ะ เห็นไหมคะกระถางนี้ก็ได้สมาชิกใหม่ออกมาแล้วนะคะ สองต้นเลยค่ะเห็นไหมคะสองต้นเลยนะคะ แล้วแม่ปานก็จะใส่เลยนะคะ กระถางละครึ่งช้อนนะคะใส่ไปเลย และต้นนี้ก็ได้มาใหม่นะคะคุณผู้ชมแม่ปานจำชื่อเขาไม่ได้นะคะ ก็ตระกูลบอนเหมือนกัน เพิ่งได้มาใหม่แม่ปานก็จะใส่เลยนะคะให้เขาใบใหญ่ลำต้นใหญ่นะคะ ใบเขียวลำต้นแข็งแรงด้วยนะคะให้สีสดใส ใส่ไปเลย ต้นนี้เหมือนกันนะคะ ใส่เลยค่ะ ต้นนี้เขาเรียกเชอรี่เลสนะคะแม่ปานก็จะใส่นะคะ ใส่ให้เขาลำต้นแข็งแรงนะคะให้ใบใหญ่ค่ะ ใช้ได้ผลจริงๆนะคะเราจะใช้แบบโรยก็ได้นะหรือว่าจะใส่กับน้ำก็ได้นะคะแม่ปานจะทำให้ดูทั้งสองอย่างนะคะใบเห็นไหมคะใบเขาใหญ่มากใบใหญ่ด้วยสีก็สดสวยด้วยนะคะเห็นไหมคะ ค่ะแล้วก็จะใส่ในน้ำนะคะในถังนี้ก็ประมาณห้าลิตรนะคะก็จะใส่ไปเลย หนึ่งช้อนชานะคะ ก็ประมาณนี้นะคะหนึ่งช้อนชาใส่ไปเลย แล้วเราก็คนให้เข้ากันนะคะ และเราก็นำรดเลยนะคะ รดกระถางละแก้ว กระถางละแก้วนะคะ รดได้เลยค่ะ บอนสีต้นนี้เหมือนกันนะคะ รดเลย รดเบาๆนะคะ เชอรี่เลสเหมือนกันนะคะ รดได้เลย แบบน้ำเราก็รดได้นะคะ เขาจะได้ลำต้นแข็งแรงนะ แล้วก็ใบใหญ่สีสวยด้วยนะคะ เห็นไหมคะ แตกยอดออกมาใหม่อีกแล้วค่ะ คุณผู้ชม ฮกหลงเราก็ลดได้นะคะ กระถางละแก้วค่ะ ลดเลย ลดได้เลยนะคะ แล้วเราก็มาลดเลยค่ะ ลดต้นกวนอิมเราเลยนะคะ ใช้แบบน้ำนะคะ ทำทั้งสองอย่างนะคะ ลดได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ ลำต้นเขาก็แข็งนะคะ ใบก็จะเริ่มใหญ่นะคะ เห็นไหมคะ เห็นทันตาเลยนะคะ ใบใหญ่ด้วยค่ะ สีสีเขียวสดด้วยนะคะ คุณผู้ชม กวนอูเหมือนกันนะคะ งามมาก แล้วเราก็มาลดกล้วยไม้ของเราด้วยนะคะ ลดได้กับต้นไม้ทุกชนิดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับพืชผักก็ลดได้นะคะ กำลังออกดอกงามมากเลยค่ะ มีกลิ่นหอมด้วยนะคะ คุณผู้ชม กลิ่นเขาหอมมากเลยค่ะ แต่จำชื่อเขาไม่ได้นะคะ เห็นไหมคะกำลัง กำลังตูมอยู่ นี่ค่ะ บานก็มีค่ะ เขาบานอยู่ได้นานนะคะคุณผู้ชมเป็นเดือนสองเดือนนะคะ ถ้าเขาบานก็อยู่ได้นานนะคะไม่ร่วงง่ายไม้ นี่เราก็ลดได้นะคะ ให้ใบใหญ่สีสวยสดใสนะคะ สำหรับคนที่รัก การปลูกนะคะพวกบอนสีนะคะ ลองไปทำใช้ดูนะคะเห็นผลจริงนะคะ สีก็สวยด้วยนะคะ ค่ะเป็นยังไงบ้างง่ายนิดเดียวเองนะคะคุณผู้ชมแค่ใส่ผงชูรส นะคะต้นไม้เราก็จะแข็งแรงนะคะลำต้นใหญ่ใบใหญ่ด้วยนะใช้ดีมากๆเลยนะคะค่ะ ค่ะคลิปนี้ดีมีประโยชน์คุณผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่ผักบุ้ง Channel ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ